ฮอชินุกจากประเทศญี่ปุ่นสนับสนุนการเคลื่อนย้ายให้กับชุดแพทย์เผชิญเหตุภัยพิบัติซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่รวม 17 นายจากกองทัพภาคที่ 1 และกรมแพทย์ทหารบกพร้อมยุทโธปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อจะตั้งห้องฉุกเฉินเคลื่อนที่รองรับผู้บาดเจ็บจากชุดค้นหากู้ภัยทำการคัดแยกผู้ป่วยให้การรักษาพยาบาลตามลำดับความเร่งด่วนและเตรียมผู้ป่วยเพื่อส่งกลับต่อไป
A Chinook helicopter from Japan Ground Self-Defense Force will support the transportation of one MERT team, which includes 17 officers with full medical equipment in order to establish an emergency unit to receive the injured sent from the SAR team, who will categorize the injured in terms of severity and prioritize medical care prior to the further medevac.
การปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือของทีมค้นหากู้ภัยยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันได้เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นด้วยท่อแก๊สภายในอาคารเอเกิดรั่วไหลทำให้เกิดประกายไฟและลุกลามจนเป็นต้นเพลิงและกลุ่มควันทำให้เกิดความยากลำบากในการค้นหาและลำเลียงผู้บาดเจ็บชุดค้นหากู้ภัยได้ร้องขอกำลังพลและเครื่องมือเพิ่มเติมจากหน่วยของตัวเอง
While the search and rescue operation of the SAR team is still ongoing, unfortunately, a chemical leak from Building A has caused chemical fire and smoke, which complicated more to the search and rescue operation. The SAR personnel therefore request for additional equipment from their units, which are SAR vehicle and a fire truck equipped with pneumatic drill.
หลังจากชุดค้นหากู้ภัยได้ร้องขอกำลังเพิ่มเติมแล้ว